ไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบวูฟแฮมตันเริ่มแต่เวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับแมนยูเป็นทีมอันดับ 6 ในศึกพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับ พวกเขาตามหลังพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ 4 คะแนนด้วยกันนะครับนั่นก็คือตำแหน่งของอาร์เซนอลซึ่งแมนยูเนี่ยยังเตะน้อยกว่าอยู่ 2 เกม อย่างไรก็ตามครับในยุคของราฟ รังนิกเนี่ยเพิ่งผ่านไปแค่ 5 เกมเท่านั้นซึ่งยังไม่แพ้ใครนะครับหากนับตั้งแต่โซชาออกจากตำแหน่งไปเนี่ยแมนยูไม่แพ้ใครเลยมา 8 เกมแล้วนะครับ แต่ในถึงขณะนั้นก็ยังคงโดนวิจารณ์นะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ยังไม่มีความสม่ำเสมอนะบางเกมเล่นดีบางเกมเล่นไม่ดีครับแต่ก็ยังเอาตัวรอดมาได้เรื่อยๆโดยเกมล่าสุดนี้เพิ่งจะถล่มเบอร์ลี่นะครับด้วยฟอร์มที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับ3-1 ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นจะมีเกมที่สะดุดเสมอนิวคาสเซิล1-1 ก็ตาม สภาพทีมปีศาจแดงวันนี้ถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับตัวหลักเริ่มทยอยกลับมานะระบบการเล่น 4-2-2 ดาบิด เดเคอาเป็นผู้รักษาประตูแนวรับมีราฟาเอล วานรานแฮร์รี่แม็กควายลุคชอและดิโอโกดาโรส่วนตรงกลางมีเฟรดและสกอตแม็กโทมิเน่นะครับบรูโน่แฟร์นันด์ซานโชปั้นเกมอยู่ด้านหลังโรนัลโดและมาคัสแรดฟอร์ด ไปดูทางฝั่งวูฟแฮมตันของบรูโน่ลาชกันบ้างครับต้นซีซั่นเนี่ยแพ้ยาวๆเลยนะครับแต่ตอนนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับ 8 ของตารางผลงานใช้ได้เลยนะครับ เกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเสมอเชลซีครับ0-0 ในบ้านตัวเองก่อนหน้านั้นมีเกมบุกไปทุบไบรตันคาทินเลยนะครับ1-0 ตอนนี้กำลังมั่นใจครับสำหรับวูฟ ปัญหาคือตัวผู้เล่นบาดเจ็บยังคงมีอยู่พอสมควรไม่ว่าจะเป็นเปโดเนโต รวมถึงควางฮีชานนะครับที่เสริมทัพเข้ามาใหม่ แต่ตัวอื่นๆยังอยู่ครบครับระบบการเล่น 3-4-3 ผู้รักษาประตูยังคงเป็นโจเซ่ซาเหมือนเดิมครับแนวรับมีโรมันซาอิดโคดี้และคิวแมนตรงกลางมีชาวมูตินโญ่โรเบนเนเวสเซเมโดและมาชาวเป็นวิงแบ็กนะครับตรินเการาอุคิมิเนสและอาดามาตาเร่เป็น 3 แนวรุก ราคาเปิดให้แมนยูเป็นต่อ 1 ลูกวูฟเนี่ยมีเกมรับเป็นจุดแข็งนะครับ7นัดหลังสุดเสียแค่2ประตูส่วนแมนยูเนี่ย2เกมหลังสุดเสีย2ประตูเท่าวูฟ7เกมเลยนะครับเกมรับเนี่ยต่างกันมากวูฟดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดแต่จุดแข็งของปีศาจแดงคือในยุครังนิกเนี่ยเล่นไม่ดีก็เอาตัวรอดได้นะครับทว่านี่คือคู่แข่งที่หินที่สุดนับตั้งแต่รังนิกเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เจอทีมพิกัดต่ำมาโดยตลอดราคา1ลูกถือว่าแพงเกินไปครับเชื่อว่าหากชนะแค่ลูกเดียวเท่านั้นมุมเสมอเป็นไปได้พอสมควรเลยหากวูฟนำก่อนแทบเช็คบิลแนะนำให้รองวูฟไปได้เลยครับฟันธงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอวูฟ1-1 ไปกันที่ศึกลาลิกาสเปนครับเป็นเกมระหว่างกาดิสพบเซบียาเริ่มเตะเวลาตี 3:15 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับกาดิสเป็นทีมรองบ๊วยในศึกลาลิกาสเปนครับ18 นัดในฤดูกาลนี้ชนะแค่2เกมเท่านั้นและเป็นการเสมอไป8เกมแพ้อีก8เกมนะครับปัญหาคือเกมรุกครับไม่ทำงานเลยนะครับยิงได้น้อยกว่าจำนวนเกมที่ลงเตะนะครับแต่เสียไปแล้วถึง31ประตูหลังจากแพ้มา3เกมติดต่อกันในลีกนะครับ2นัดหลังสุดถือว่ายกระดับขึ้นมาได้นะเพราะว่าหนึ่งในนั้นคือการบุกไปเสมอเรอัลมาดริดครับ0-0ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรนะฮะถึงแม้ว่ารูปเกมเนี่ยจะอุดแทบจะทั้งเกมเลยก็ตามนะครับในเรื่องของสภาพทีมมีปัญหาสุดๆไปเลยครับเพราะว่านักเตะเนี่ยติดโควิดกันบานเลยนะครับไม่น้อยกว่า8คนนะครับ โดยครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นตัวหลักด้วยนะครับนอกจากนั้นยังมีควรกาล่าที่ติดโทษแบนอีกคนหนึ่งอีกต่างหากนะครับทำให้วันนี้เนี่ยสภาพทีมต้องใช้คำว่าแทบจะพิการเลยก็ว่าได้นะครับแนวรุกยังคงมีตัวเก๋าอย่างอัปโรเนเกโดเป็นหัวใจสำคัญครับเล่นร่วมกับทางด้านของบาสติดา ส่วนทางฝั่งขวาจะเป็นหน้าที่ของชาเปล่านะครับตรงกลางยังคงมีจอห์นสันอาลากอนเป็นตัวหลักของทีมนะครับส่วนแนวรับฮาโรยานครับรับหน้าที่รับผิดชอบคุมแผง back four ไปนะครับไปดูทางฝั่งคู่แข่งครับเซบีย่าเป็นทีมรองจ่าฝูงแต่ถึงกระนั้นตอนนี้พวกเขาตามหลังเรอัลมาดริด8คะแนนเข้าไปแล้วนะครับอย่างไรก็ตามครับมีเกมในมือ1เกมหากหวังที่จะลุ้นแชมป์ต่อไปเกมนี้ต้องเก็บ3คะแนนให้ได้นะเพื่อเกาะกลุ่มไว้ก่อน ผลงานของเซบีย่าครับหลังจากชนะมา3เกมติดล่าสุดก็สะดุดเสมอนะครับในแมตช์ล่าสุดเนี่ยทางเซบีย่าเสมอกับบาร์เซโลนา1-1ในเกมที่พวกเขาได้เฝ้าบ้านตัวเองนะครับในเรื่องของสภาพทีมครับเซบีย่าวันนี้ถือว่ามีปัญหาเหมือนกันครับเพราะว่า3นักเตะอย่างคาดิมเรกิชยูซุฟเอเนสรีดิโก้คาร์ลอสติดโควิดทั้งหมดนะครับในขณะที่ซูโซ่และเอริกลาเมล่าเนี่ยมีอาการบาดเจ็บอย่างไรก็ตามครับยังคงดูดีกว่าเจ้าถิ่นเพราะว่าทางเซบีย่าเป็นทีมขนาดใหญ่ยังคงมีลูคัสโอกัมโปสปาปูโกเมสราฟาเมียนะครับเป็นแนวรุกในขณะที่ราคิติชก็ยังคงคุมแดนกลางร่วมกับโจนจอแดนและแฟร์นันโดแนวรับยังคงมีทางด้านของกูเดลนะครับที่จะเล่นร่วมกับทางเดลานี่ในวันนี้ส่วนบูนูเฝ้าเสานะครับก่อนเกมจะเริ่มขึ้นราคาเนี่ยเปิดให้ทางฝั่งของเซบีย่าทีมเยือนนะครับบุกไปต่อที่ครึ่งลูก-10เมื่อประเมินจากปัจจัยต่างๆแล้วบอลคู่นี้อาจจะสูสีครับในแง่ของเซบีย่าเนี่ยเป็นทีมที่ไปเล่นนอกบ้านเนี่ยเน้นความชัวร์ไว้ก่อนครับแต่ถึงกระนั้นวันนี้อาจจะต้องเร่งเครื่องมากขึ้นนะครับเพราะว่าหากเป้าหมายคือการลุ้นแชมป์วันนี้ต้อง3คะแนนเท่านั้นกาดิสเล่นในบ้านไม่ใช่เป็นจุดแข็งอะไรเลยนะครับขึ้นอยู่กับเซบีย่าล้วนๆประกอบกับเจ้าบ้านเนี่ยมีปัญหาเรื่องนักเตะติดโควิดเยอะเชื่อว่าเกมนี้น่าจะเฉือนเอาชนะไปได้ครับสำหรับทีมเยือนอย่างเซบีย่าที่มีแนวรุกจบสกอร์กันค่อนข้างคมนะครับแนะนำให้ต่อเซบีย่าครับเชื่อว่าในท้ายที่สุดแล้วมี1ประตูฟันธงกาดิสแพ้เซบีย่า0-1
สำหรับคู่ที่ 3 เราไม่มีวิเคราะห์นะครับ เนื่องจากเป็นทีเด็ด VIP ที่มีแจกเฉพาะในกลุ่ม LINE VIP เท่านั้น นอกจากนี้ในกลุ่ม LINE VIP ยังมีแจกสเต็ปแล้วก็พานำเล่นบอลสดจากเซียนตัวจริงด้วยนะครับ รับทรัพย์กันตลอดทั้งวันแน่นอน ใครที่สนใจสามารถแอดไปตามลิงก์ LINE ที่เราลงไว้ด้านล่างคลิป ตรงคำอธิบายคลิป เพื่อไปขอกติกาในการเข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะครับ แล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับ